มาจริงจ่ายจริงตามนัดค่ะ 20 กุมภาพันธ์ 2567 นี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินโอนพร้อมกันทั่วประเทศ โอนตรงเข้าบัญชีให้เลยนะคะ สูงสุดอยู่ที่ 200 บาท หากนำวงเงินไปรวมกันแล้ว กลุ่มนี้ในแต่ละเดือนรับสูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาทเลยค่ะ ส่วนการจ่ายเงินนี้จะเป็นคุณผู้ชมในกลุ่มไหนเดี๋ยวเราไปติดตาม และอัปเดตความคืบหน้าในการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ คัดกรองรอบใหม่ในปี 2567 ไปพร้อมกัน ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารผ่านทางช่องเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะพรุ่งนี้มีเงินเข้ากางกระเป๋ารอการโอนเงินโอนตรงเข้าบัญชีกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ แล้วก็สะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ด้วยนะคะ ซึ่งวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 ก็จะมีการจ่ายเงินเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนค่ะสำหรับผู้พิการที่เป็นคนพิการที่มีบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็เป็นผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการ แล้วก็ได้รับเงินเบี้ยผู้พิการเดือนละ 800 บาท ในส่วนของการโอนเงินจะโอนเงินในวันพรุ่งนี้นะคะ เรียกวงเงินนี้ว่าเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนโอนทุกๆวันที่ 20 ของทุกเดือน ซึ่งเดือนกุมภาพันธ์นี้ตรงกับวันที่ 20 กุมภาพันธ์ค่ะ โอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หรือบัญชีเงินฝากของทางธนาคารผู้มีสิทธิ์หรือว่าผู้รับมอบอำนาจของผู้ที่ได้รับสิทธิ์เบี้ยผู้พิการนั่นเองค่ะคุณผู้ชมโอนตรงเข้าบัญชีให้เลยนะคะพรุ่งนี้เงินเข้ากางกระเป๋ารอการโอนเงินค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือใครที่รอคอยติดตามในเรื่องของการลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ ซึ่งในส่วนของปี 2565 มีการลงทะเบียนแล้วก็ได้รับสิทธิ์กันไปแล้วอยู่ที่ 16 กว่าล้านคนทั่วประเทศ แต่ในปี 2566 ที่ผ่านมายังไม่มีการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ คัดกรองรอบใหม่ แต่ก็ต้องมาลุ้นนะคะว่าในปี 2567 นี้ กระทรวงการคลังนะคะ โดยกรมบัญชีกลางจะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนคัดกรองรอบใหม่หรือไม่ ซึ่งทำให้พี่น้องประชาชนรอคอยหลายคนนะคะ ที่ติดตามว่าเมื่อไหร่จะลงทะเบียนทำบัตรคนจนอยากได้บัตรคนจนเหมือนคนอื่นคนที่จนจริง ๆ ไม่ได้บัตร แต่ว่าคนที่รวยได้บัตรอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้องรอติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางกระทรวงการคลังอย่างต่อเนื่อง คาดการณ์ว่าปีนี้น่าจะมีการเปิดลงทะเบียนให้สิทธิ์บัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่จะออกมาในรูปแบบไหนอย่างไร ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ คลิปนี้นะคะ หากใครเข้ามาร่วมรับชมแล้ว ฟังมาถึงตรงนี้คลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากแชร์บอกต่อ ให้กับพี่น้องประชาชนท่านอื่นได้รับทราบด้วย คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ